สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ Kruchok Channel วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ การอุทิศส่วนกุศลให้คนตาย คนตายจะได้รับหรือไม่ โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านผู้ฟังครับ การอุทิศส่วนกุศลในพระพุทธศาสนา ไม่ต้องใช้น้ำ การที่พระเจ้าพิมพิสารเป็นองค์แรกที่อุทิศส่วนกุศลโดยใช้น้ำ ก็เพราะท่านเพิ่งพบพระพุทธเจ้า เนื่องจากศาสนาพราหมณ์เขาถือว่า ถ้าจะให้อะไรกับใคร ต้องให้คนนั้นแบมือ แล้วเอาน้ำราดลงไป ท่านยังชินอยู่กับประเพณีของพราหมณ์ แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ห้าม เพราะใจท่านตั้งตรงเวลาอุทิศส่วนกุศล เรื่องการกรวดน้ำนี้สมัยเมื่ออาตมาบวชได้วันที่สอง ขณะเจริญพระกรรมฐาน ได้มีผีตัวผอมก๋อยเข้ามานั่งอยู่ข้างหน้า อาตมาก็สวด อิมินาปุญญกัมเมนะอุปชายา หมายถึงอุปชา แต่อุปชาก็ยังไม่ตาย คุณุตราจาริ อยู่ให้คู่สวดอีก คู่สวดก็ยังไม่ตาย ว่าเรื่อยไปก็ยังไม่ทันจบเหลืออีกตั้งครึ่งบท เห็นเดินมาสองคน เอาโซ่ของลากผีที่นั่งอยู่ข้างหน้าไปเลย ผลปรากฏว่า ยังไม่ให้ผีเลย พอตอนเช้าไปบิณฑบาตกลับมาฉันข้าว พอฉันเสร็จล้างบาตรเช็ดเรียบร้อยปกติฉันเสร็จหลวงพ่อปานนี่ท่านจะยัตถา แต่วันนี้ท่านไม่ยัตถา ท่านนั่งเฉยมองหน้าถามว่า ไงพ่อคุณ พ่ออิมินาคล่อง สวดอย่างนี้ผีจะได้กินหรือ ท่านให้แปลอิมินาแปลว่าอย่างไรบ้าง อุปชาก็ยังไม่ตาย คู่สวดยติคือท่านก็ยังไม่ตายมาให้ท่าน ผีที่อยู่ข้างหน้าทำไมไม่ให้ ท่านก็บอกว่า ทีหลังผีมาแล้วก็ ผีมันอยู่ นานไม่ได้ บางทีก็หลบหน้า เข้ามานิดหนึ่ง ถ้ามานั่งใกล้เราทุกขเวทนาอย่างเปรตนี่ ไฟไหม้ทั้งตัว หอกดาบฟันเวลาที่เราเจริญพระกรรมฐานอยู่ บุญของเรานี่สามารถจะช่วยให้เขามีความสุขได้ เพราะถ้ามานั่งข้างหน้าใกล้ๆเรานี่ไฟจะดับ หอกดาบจะหลุดไป แต่ว่าจะอยู่นานไม่ได้ ต้องพูดให้เร็ว เพราะเขาจะต้องไปรับโทษ เวลาอุทิศส่วนกุศลให้ว่าเป็นภาษาไทยชัดๆ และให้สั้นที่สุด ให้บอกว่า บุญใดที่ฉันบำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ผลบุญทั้งหมดนี้จะมีประโยชน์และความสุขแก่ฉันเพียงใด ขอเธอจงโมทนาบุญนั้นและรับผลนั้นเช่นเดียวกับฉันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป วันหลังผีตัวใหม่มา ตัวก่อนที่ถูกลากคอไปมาไม่ได้ ผีตัวใหม่นี่พร้อมก๋อยเอาทนายมาด้วย ยืนอยู่ข้างหลัง นางฟ้าที่มีสวดทรงสวย เป็นเทวดาใหญ่มาบอกว่า ท่านนั่งอยู่นี่ไงล่ะ จะให้ท่านช่วยอะไรก็บอกท่านสิ ผีพร้อมก๋อยนั้นพูดไม่ออก เพราะกรรมมันปิดปาก อาตมานึกขึ้นมาได้ ถ้าขืนให้อยู่นานเดี๋ยวโซ่คล้องคอลากไปอีก จึงอุทิศส่วนกุศลให้ตามที่หลวงพ่อปานสอน จึงบอกว่า ตั้งใจโมทนาตามที่หลังมาข้าไม่พูดแล้วข้าให้เลย เพราะว่าจบผีผอมก่อยก็ก้มลงกราบ กราบไปครั้งแรกนี่ลุกขึ้นมาก็พร้อมตามเดิม กราบครั้งที่สองลุกขึ้นมาก็พร้อมตามเดิม พอกราบครั้งที่สามนี่ลุกขึ้นมา คราวนี้ชฎาแพรวพราวเชงวับไปเลย การได้รับส่วนกุศลนี้ขึ้นอยู่กับท่านนั้นมีโอกาสโมทนา ท่านก็จะได้รับ แต่ถ้าท่านนั้นไม่มีโอกาสโมทนา ก็ไม่ได้รับ เปรียบเสมือนเราเอาสิ่งของไปให้ แต่ผู้รับเขาไม่รับ เขาก็จะไม่ได้ของ ถ้าพวกเขาอยู่ในนรก ไฟไหม้ทั้งวัน ถูกสัพพอาวุธสับฟันทั้งวัน ถ้าเราเอาขนมไปให้กิน เขาก็ไม่มีโอกาสจะได้กินขนม ปรทัตตูประชีวีเปรตเป็นเปรตระดับที่12 แบ่งออกเป็นสองพวก คือพวกที่มีกรรมบางอยู่ข้างหน้า เราอุทิศให้แผ่กระจายเขาโมทนาได้ แต่พวกที่มีกรรมหนาอยู่ข้างหลัง ให้แผ่กระจายนี่เขาโมทนาไม่ได้ ถึงแม้จะมีสิทธิ์โมทนาก็ตาม เขาก็ไม่มีโอกาส พวกปรทัตตูปชีวีเปรตมายืนอยู่นานไม่ได้ ส่วนสัมภเวสีก็มีความหิว แต่อยู่นานได้ จึงต้องให้เจาะจงเฉพาะตรง ถ้าไม่ให้ตรงเฉพาะก็รับไม่ได้เพราะกรรมหนัก ฉะนั้นการอุทิศส่วนกุศล เวลาจะให้ว่าเป็นภาษาไทยให้เรารู้เรื่องและให้สั้นที่สุด การอุทิศส่วนกุศลแก่บุคคลต่างๆที่ตายไปแล้ว ถ้านึกได้ออกชื่อเขาก็ดี เพราะถ้ากรรมหนาอยู่นิดถ้าออกชื่อเจาะจงเขาได้รับเลย ถ้านึกไม่ออกก็ว่ารวมๆญาติก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดี ถ้าขืนไปนั่งไล่ชื่อน่าจะกลัวจะไม่หมด มีอยู่คราวหนึ่งนานมาแล้วไปเทศด้วยกัน3 องค์ บังเอิญมีอารมณ์คล้ายคลึงกัน วันนั้นทายกนำอุทิศส่วนกุศลออกชื่อคนตายกับบรรดาญาติโยมทั้งหลาย ที่ตายไปแล้วปรากฏว่าบรรดาผีทั้งหลายนี่ ก็เข้ามาเป็นหมื่นล้อมรอบศาลา คนอื่นนี่เป็นญาติก็โมทนาแล้วผิวพรรณดีขึ้น พวกที่ไม่ใช่ญาติก็เดินร้องไห้กลับไป ตอนท้ายมีคนถามถึงการอุทิศส่วนกุศลว่าทำอย่างไร พระองค์หนึ่งท่านเลยบอกว่าญาติโยมที่นำอุทิศส่วนกุศล อย่าให้ใจแคบเกินไปนัก อย่าลืมว่าทำบุญแต่ละข่าว พวกปรทัตตุชีวีเปรตก็ดี พวกสัมภเวสีก็ดี จะมายืนล้อมรอบคอยโมทนาแต่ถ้าเราให้แก่ญาติญาติก็จะได้ บุคคลอื่นไม่ใช่ญาติก็จะไม่ได้ ฉะนั้นควรให้ทั้งหมดทั้งญาติและไม่ใช่ญาติ และตอนที่พระให้พรเจ้าภาพทุกท่านที่บำเพ็ญกุศลแล้ว มีการถวายสังฆทานก็ดี การเจริญพระกรรมฐานก็ดีควรตั้งจิตอธิษฐานตามประสงค์ การตั้งจิตอธิษฐานเรียกว่าอธิษฐานบารมี ถ้าท่านตั้งใจเพื่อพระนิพพาน ก็ต้องอธิษฐานเผื่อไว้ โดยอธิษฐานว่า ขอผลบุญทั้งหมดนี้จงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าเข้าถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ แต่ถ้าหากข้าพเจ้ายังไม่ถึง พระนิพพานเพียงใดจะไปเกิดใหม่ในชาติใดก็ตาม ขอคำว่าไม่มีจงอย่าปรากฏแก่ข้าพเจ้า ถ้าเราต้องการอะไร มันมีทุกอย่าง จะไม่รวยมากก็ช่างเท่านี้ก็พอแล้ว การทำบุญไปแล้วแต่ละครั้งสักกี่ปี บุญก็ยังมีอยู่ถ้าทำไปแล้วสัก30 ปีก็ยังอุทิศส่วนกุศลได้ บุญไม่หายไม่ใช่เราทำบุญแล้วเดี๋ยวเดียวบุญหายไปไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าทำบุญแล้วไม่ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ผู้ทำเป็นผู้ได้บุญเต็มที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าเราจะให้เขาหรือไม่ให้ ถ้าเราไม่ให้เราก็กินคนเดียว ทีนี้ถ้าเรา ให้เขา บุญของเราก็ไม่หมด ส่วนที่เราให้ไปไม่ได้ยุบไปจากของเดิม อย่างเรื่องของพระอนุรุทธะ สมัยที่ท่านเกิดเป็นคนเกี่ยวหญ้าช้างของมหาเศรษฐี เวลาที่ท่านทำบุญแล้ว เจ้านายมาขอแบ่งบุญ ท่านก็สงสัยว่าการแบ่งบุญจะแบ่งได้ไหม จึงไปถามพระปัจเจกพุทธเจ้าที่ท่านรับบาตร ท่านก็เปรียบเทียบให้ฟังว่า สมมติว่าโยมมีคบและก็มีไฟด้วย แต่คนอื่นเขามีคบไม่มีไฟ ทุกคนต้องการแสงสว่าง ก็มาขอต่อไฟที่คบของโยม แล้วคบของทุกคนก็สว่างไสวไปหมด อยากทราบว่าไฟของโยมจะยุบไปไหม ท่านพระอนุรุทธะก็ตอบว่าไม่ยุบ แล้วพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านบอกว่า การอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลก็เหมือนกัน เราให้เขา เขาก็โมทนา แต่บุญของเราก็ยังอยู่เต็ม 100% ไม่ได้หายไป ท่านพญายมราชได้มาบอกอาตมาเรื่องการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้คนตาย เมื่อวันปวารณาออกพรรษา ปีพุทธศักราช 2531 ว่า ที่สำนักท่านพญายมราช จะหยุดทำงานเรียกว่าหยุดนรก3 วัน คือวันออกพรรษา วันปวารณาและวันรุ่งขึ้น รวมเป็น3 วัน วันมหาปวารณาเป็นวันสำคัญ ท่านไม่สอบสวน พวกที่คอยการสอบสวนตามปกติเขามีอิสระอยู่แล้วจะไปไหนก็ได้ แต่ถึงเวลาสอบสวนก็จะมาเอง เพราะกฎของกรรมบังคับ คนที่มาคอยอยู่ที่นี่จะมีโอกาสพ้นนรกหรือไม่ก็ยังไม่แน่ ถ้าบรรดาญาติฉลาดหมายถึงทำบุญแล้วอุทิศส่วนกุศล เจาะจงให้ตรงเฉพาะคนเดียว โดยเอ่ยชื่อนามสกุล อย่าให้คนอื่น เพราะเวลานั้นยังเป็นเวลาปอดอยู่ มีสภาพคล้ายสัมภเวสี อาตมาจึงถามว่าทำบุญอะไร พวกนี้จึงไปสวรรค์ชั้นสูง และมีความสุข ท่านตอบว่าแดนใดไม่มีบุญทำแล้วก็ไม่ได้รับเหมือนกัน หมายความว่าพระสงฆ์ที่เราไปทำบุญนั้นเป็นพระแค่ศีรษะกับห่มผ้าเหลือง ไม่ปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญาให้ครบถ้วนเรียกว่า สมมติสงฆ์ อย่างนี้ทำไปเท่าไหร่ก็ไม่มีผล อุทิศส่วนกุศลให้คนตายเขาก็ไม่ได้รับ ถ้าทำบุญในเขตที่มีบุญน้อย ผู้รับก็มีอานิสงส์น้อย มีความสุขน้อย ทำบุญในเขตที่มีอานิสงส์ใหญ่ ผู้รับก็มีอานิสงส์มาก ได้รับผลบุญมาก ก็มีความสุขมาก และการสร้างบุญเต็ม 100% ก็ขึ้นอยู่กับ สร้างดีก็ได้บุญ สร้างไม่ดีก็ได้บาป หมายถึงก่อนจะทำบุญก็กินเหล้าก่อน พอพระกลับก็กินเหล้ากันอีก แต่ถ้าหากตั้งใจทำบุญโดยมีเจตนาบริสุทธิ์ ไม่มีบาป มีแต่บุญ อย่างนี้ผู้สร้างบุญ ก็ได้บุญเต็ม 100% คือบุญนี่จะต้องได้แก่ผู้สร้างบุญก่อน แล้วผู้สร้างจึงจะอุทิศส่วนกุศลให้คนอื่นได้ ท่านจึงบอกว่า สังฆทานนี่ดีที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่ท่านจะช่วยได้จริงๆ ต้องเฉพาะคนที่ไปคอยการสอบสวนที่สำนักท่านเท่านั้น อย่างสัมภเวสีเปรตอสุรกายไม่ผ่านท่าน ท่านช่วยไม่ได้ และคนที่ตายแล้วลงนรกทันที ท่านก็ช่วยไม่ได้ เพราะไม่ได้ผ่านสำนักของท่าน อาตมาจึงถามท่านว่าทำอย่างไรความแน่นอนจึงจะปรากฏ ท่านจึงจะช่วยได้ ท่านก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ลูกหลานอาตมาคือลูกหลานของผม ให้ญาติให้บอกลูกหลานว่าเวลาทำบุญเสร็จแล้วอุทิศส่วนกุศลให้คนตาย ถ้ายังไม่มั่นใจให้บอกท่านว่า ถ้าบุคคลนั้นยังไม่มีโอกาสโมทนาเพียงใด ขอท่านพญายมราชเป็นพยานด้วย หากว่าพบเธอผู้นั้นเมื่อใด ขอให้บอกเธอโมทนาเมื่อนั้น เพราะไม่แน่นัก เนื่องจากขณะที่มีชีวิตอยู่ คนเราทำทั้งบุญทั้งบาป เวลาตายไปแล้วถ้าไปอยู่ที่สำนักท่านพญายมราช บางทีบางอย่างนี่มันปิดปาก เวลาถามถึงเรื่องบุญทำให้นึกไม่ออกตอบไม่ได้ ท่านถามถึง3 ครั้งยังนึกไม่ออก ก็ต้องปล่อยให้ลงนรกไป แต่ถ้าเวลาอุทิศส่วนกุศล ขอให้ท่านเป็นพยาน เพียงแค่นี้ พอโผล่หน้าเข้าไปท่านก็จะประกาศว่า ที่เคยขอให้ท่านเป็นสักขีพยาน และท่านก็ประกาศกุศลนั้นบอกให้โมทนา ก็จะไปสวรรค์เลย โดยไม่ต้องมีการสอบสวนสำหรับคำอุทิศส่วนกุศล อิทังปุญญพลัง ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายขออุทิศส่วนบุญนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว แต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงโมทนาส่วนกุศลนี้ ขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน